ไม่ได้มาตามหาเบคอนตั้งนานเลยนะเนี่ยพี่ฝน
ก็ใช่นะสิได้ข่าวว่ามีโซนมาใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหลังสวยเชียว
เป็นต้นซากุระที่มาใหม่อ่ะ
ทำไมมันต้นสูงจังเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวสิบนดวงจันทร์นั้นน่ะเป็นเบคอนดวงจันทร์น่ะยังไม่ได้ไปรับเลยอะ
ไม่รู้ไปยังไงเหมือนกัน
แถมมีออบบี้ด้านบนด้วยเป็นก้อนเมฆอะพี่เอกดูดิ
ไหนอะไปไงอะ
มี UFO อีกต่างหาก
โอ
มีก้อนหินด้วย
้ เฮ้ยนั่นมัน
มีเพื่อนกระโดดขึ้นไปข้างบนเต็มไปหมดเลยอะ
เบคอนก้อนเมฆข้างบนก็มีนะ
แล้วก็เบคอนตัวใหญ่ยักษ์ข้างบนน่ะเต็มไปหมดเลยอะ
เราเอาไงกันดีอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปที่ซากุระกันก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้ดีกว่านะ
เฮ้ยพี่ฝนเขาเปิดร้านอะไรขึ้นมาใหม่ด้วยตรงเนี้ย
ไหนหรอ
ร้านเบเกอรี่นี่คืออะไรอ่ะ
ร้านเบเกอรี่เหรอข้างๆ store ใช่เปล่า
ใช่อันนี้มันมาใหม่หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองเข้าไปคุยกับเขาดูหน่อยดีกว่า
โอ้มีขนมปังให้กินไหมครับ
เขาต้องการให้เราช่วยอ่ะ
หรอ เราช่วยยังไงอ่ะ
เราต้องตอบตกลงไง
เฮ้ยของพี่เอกไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ต้องตอบตกลงไงพี่เอก
ไม่มีปุ่ม
ให้เรา
<laughs> ของพี่เอกไม่มีปุ่มให้กดอ่ะ
หาทางเปิดประตูอ่ะเปิดประตูร้านเนี่ย
ประตู อันเนี้ยเหรอ
มันปิดอยู่อ่ะ
เปิดไงอ่ะ
ต้องหากุญแจเปล่า
พี่เอกไม่เจอกุญแจแต่ว่าพี่เอกเจอเอ้ย เฮ้ย
อะไรหรอ
พี่เอกเจอนี่มานี่ดิ
เจออะไรหรอ
แก้วเนี่ย
เอ้า เจอเบคอนแก้วเหรอ
เออแก้วก็เป็นเบคอนเหรอ
ก็ได้เหมือนกันแฮะ
โอ้
แล้วทางเปิดประตูของร้านเบเกอรี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ข้างบนมีไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ หรือว่าจะอยู่ในร้านอันนี้เปล่า
ข้างหน้านั่นร้านอะไรอ่ะเอ้ยพี่ฝนพี่เอกตกท่อ
ตกท่อไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกตกท่อข้างๆอ่ะ มาช่วยที
ตกท่อไหนท่อเนี้ยเหรอ
เออตกเฉย
ตกไปในเนี้ย
เออ
เอ้า ตกมาเหมือนกัน
โอ้ยทำไงอ่ะเราออกไงอ่ะ
เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในท่อใต้ดินอะไรสักอย่าง
โอ้ย
เดี๋ยว เจองู
ไหนงู
เนี่ย
เฮ้ยเอาอ้าวไม่ต้องระวังสิ
เบคอนงู
อันนี้มันเป็นเบคอนงูหรืองูเบคอนจะเรียกไงดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเอาหน้าไถๆดูก่อนเผื่อจะมีอะไรอีกพี่เอกเอาหน้าไถฝั่งนู้นนะ
ไถทำไมอ่ะ
นี่ไงมันมีอะไรหรือเปล่าไงไม่รู้ไง
มันจะมีอะไรมาอยู่ในเนี้ย
เผื่อจะมีเป็นที่ดวงไฟเปล่าเดี๋ยวดูดิกระโดดที่ดวงไฟดิ
นี่เราจะเดินไปแบบไถๆ
เฮ้ยเจอ
ไงเหรอ เจออะไรอ่ะ
เฮ้ยเจออุ้ยน่ากลัว
อะไรอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ทำไมหน้าละลายอย่างนั้นน่ะ
น่ากลัวจัดเลยอะ
โอ้ jump scare เบคอน
ตกใจหมดเลย
โห
มีตรงไหนอีกเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับช่องอ่ะ
โอ้นี่เลยถนัดเลยพอมาถึงเราต้องเจอช่องแอร์แบบนี้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เราจะออกไงอ่ะ
เราเข้าไปไม่ได้
ข้างในมีอะไรด้วยพี่ฝน
มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันน่าจะเป็นเหมือนกับ
เป็นทางเข้าร้านนั่นเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะแต่เราเข้าไปไม่ได้เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมเห็นเพื่อนน่ะมีเพื่อนเข้าไปอ่ะ เพื่อน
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 <laughs> เพื่อนก็กระโดดเราก็กระโดด
<laughs> เพื่อน เพื่อนทำไรอ่ะ
<laughs> เราเข้ายังไงอ่ะเพื่อน เพื่อนเราเข้าไม่ได้อ่ะ
เพื่อนเข้าไปทางไหนเนี่ย
จอร์จเราเข้าไม่ได้เราทำไงกันดีอ่ะ
งั้นเราก็ต้องออกไปข้างนอกอ่ะพี่ฝนพี่เอก
เราต้องแวบกลับไปใช่ไหม
ใช่เราต้องแวบกลับไปเฮ้ย
ผับอุ้ย
แวบกลับมาตรงนี้เฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราไปที่ร้านเบเกอรี่ใช่เปล่า
ใช่แล้วทำไมพี่ฝน
เพื่อนคนนั้นน่ะเพื่อนคนนั้นทางนี้พี่เอก
อ๋อ ว่าแล้วทำไมพี่ฝนวิ่งเร็วจังเอ้ยเฮ้ยตกทำไมพี่เอกหล่นอะไรอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เมื่อกี้พี่ฝนเห็นเพื่อนคนนั้นอยู่แถวแถวเนี้ย
เขา
ผ่านเราไปอ่ะ
เข้าประตูนี้ไปเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมีเบคอนนักกล้ามเราน่าจะเก็บไปแล้วอ่ะ
เรามาคุยไปแล้วไงเราไปเอาเบคอนผึ้งครั้งที่แล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้มาจากไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> คาโล คุณคาโลเขาไปแล้วว่า
เพื่อนแววที่ไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝน
แถวนี้เปล่า
เขาไปทางไหนอ่ะเขาลงทางไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้อ่ะ
อันนี้มันเป็นลานสเก็ตอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้ว เด็กบอด
เด็กบอร์ดเบคอนมีเพิ่มด้วยเหรอเนี่ย
เจอเบคอนเด็กบอด
เบคอนบอร์ด
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีนะพี่ฝนเฮ้ยมันถลายได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอเล่นหน่อย
มันน่าจะเป็นที่แบบที่ถลายอะไรเงี้ย
ที่ ถลายสเก็ตไงเออ
ที่ ถลายสเก็ตอะไรประมาณนั้น
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่มีรูให้เข้าเลยพี่ฝนทางเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคราวหน้าก็แล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะ
เดี๋ยวนะเมื่อคราวที่แล้วเรามาตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็เจออันเนี้ย
เจออันไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
รถไฟ
เจอรถไฟแต่ว่าไม่มีคนนี่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่ามันมีอัปเดตมาใหม่น่าจะเจอก็ได้นะ
อ้าวแล้วเราไม่ไปทางนู้นแล้วเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวกำลังไปเลาะไปนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
เบคอนรถไฟ
เฮ้ย
ปึ๊บ เห็นไหมมีอัปเดตมาใหม่
เออได้เฉยๆได้งั้นอ่ะ
ตรงตึกฝั่งนู้นก็มีนะแต่แบบว่าเราน่าจะไปเก็บมาแล้วเปล่า
เราน่าจะเก็บมาหมดแล้วนะฝั่งนู้นน่ะ
ตึกข้างหลังอ่ะ งั้นเราไปตรงนู้นเลยก็แล้วกันนะ
มีข้างบนนั่นด้วยเบคอนกลางๆอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
หาทางขึ้นยังไม่ได้อ่ะ
หรอ งั้นเราก็ไปนู่นกันเลยดีกว่า
ไปโซนซากุระกันเลยดีกว่า
น้องผึ้ง
น้องผึ้งเราเก็บไปแล้วไง
โหซากุระสวยมาก
โอ้ยซากุระโปรยปลายอ่ะดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยมีทั้งดวงจันทร์ทั้งดวงอาทิตย์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องหาอยู่แถวนี้ก่อน
ต้นเบลเลอร์เลยเนี่ย
ต้องคอยมองข้างล่างข้างบนข้างล่างให้ดีด้วยนะ
พี่ยังหาไม่เจอเลยพี่ฝนพี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มันมีบ้านคนน่ะ
ใช่สวยดีด้วย
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว เบคอนปาร์ตี้
ฮะ โอ้ปาร์ตี้เบคอน
อันนี้มันเป็นขนมเค้กเหรอ
นี่มันเค้กใน Minecraft
เฮ้ยเดี๋ยว มีขนมปังด้วย
ไหนอะ
เก็บมาแหละ
อ้าวเก็บตรงไหนอะ
นี่ไงขนมปังตรงเนี้ย อยู่เนี่ย
ไหน
เก็บยัง
อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
ไม่รู้ว่าขนมปังไปทำอะไรเหมือนกันนะ
หรอ
เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านหน่อยดีกว่า
ในบ้านเข้าได้ไหม
เข้าได้อยู่
มีทีวีด้วยพี่ฝน
มีทีวีเหรอ
อ๋อ
ทีวีเปิดไม่ได้อะ
เปิดไม่ได้แล้วมีห้องว่างๆอยู่ห้องนึง
มันต้องมีสวิตช์ไฟอะไรสักอย่างเปล่า
โอ้ยเอามันเป็นห้องน้ำของเบคอนปาร์ตี้เขาอะ
ห้องน้ำเขาเหรอ
ใช่แล้วก็มีห้องทางนี้อยู่เป็นห้องครัวเหรอ แล้วทำไมดอกไม้มันร่วงลงมาใส่หัวเราได้อะ
เดี๋ยวสิมันน่าจะต้องเปิดสวิตช์ไฟอะไรบางอย่างตรงนี้เปล่า
ไม่มีอะไรเลยอะ โล่งแท้ บ้านหลอกเหรอ
ไม่น่าจะเป็นบ้าหลอกหรอกพี่ฝนคิดว่าต้องเปิดสวิตช์ไฟอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะมันเหมือนกับที่เราตามหาปากกาที่ต้องเปิดอ่ะที่ต้องเปิดแล้วก็เข้าไปข้างในนั้นเปล่า
ไม่รู้พี่เอกเห็นน้ำพุด้วยเนี่ย แล้วก็มีป้ายที่ไม่เขียนอะไรไว้เลยอ่ะพี่ฝน ก็
ข้างใต้บ้านไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอไม่มีอะไรก็แล้วน้ำพุนี่ทำอะไรได้เนี่ยลงไปยืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เงียบกริบเลย
น้ำพุไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่เหมือนมาประกอบเฉยๆนะแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยตรงนี้มีบ้านอีกอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ย เฮ้ยบ้านหลังนี้ทีวีเปิด เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเฉย
ไหนอะแล้วพี่ฝนเข้าไปได้ไงอะ
ไม่รู้เมื่อกี้พี่ฝนกดไปโดนทีวีตรงที่มันหน้าจอมันเป็นขาวดำอ่ะ
แล้วพี่เอกจะเข้าไงอะ เอานี่มีเนซึโกะด้วยใช่เนซึโกะไหมเนี่ย
พอกดในสโกะปุ๊บใช่ป่ะมันจะมีหน้าจอที่เป็นขาวดำอ่ะพี่เอกก็กดมาเลย
เอา โอ้ยมันไม่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ข้างในเป็นออบบี้
ทำไมเป็นออบบี้เดอะวอยซะอย่างนั้นน่ะ
ไม่ยากนะอันเนี้ยไม่ยาก
หรอ โหเป็นเดอะวอยเลยมีแต่กล่องเป็นบล็อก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 เนี่ย
เดี๋ยวนะ พี่ฝนดูเหมือนว่าพวกเราจะเจอเบคอนแล้วนะ
เฮ้ย
นี่ไงเบคอนเบคอนกระดาษเหรอการ์ตูนเบคอน
เบคอน เป็นเบคอนในนี่เลยอ่ะเหมือนกระดาษที่เราวาดกันอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเราจะออกยังไงอะ
ก็กระโดดกลับไปก็ไม่ได้หรอกพี่ฝนพี่เอกว่าต้องวาร์ปแหละ
ต้องวาร์ปไปเหรอ อ่ะวาร์ปไปก็วาร์ปปึ๊บโอ้โหเราต้องเข้ามาใหม่เนี่ยเหรอ
เราวิ่งเร็วได้ไม่ใช่หรอ
โห เออใช่เราวิ่งเร็วได้ไม่เป็นไร ปาพวกเราในระหว่างทางที่เรากำลังวิ่งไปตรงนู้นเรายังไม่ได้เก็บอันนี้เลยไม่ใช่เหรอ
อ้าวอยู่ดีก็ไปทางนู้นอีกแล้ว ตรง
เราเก็บยังอะ
ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้เก็บใช่ป่ะ
แล้วครั้งที่แล้วมันไปไม่ได้ไม่ใช่ที่เราไปแล้วเราตกอ่ะ
อืมใช่แต่คราวนี้เราจะต้องไปให้ได้แต่แบบว่าค่อยมาขากลับกันแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เบคอนอันนี้ได้ยัง ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วแถวนี้เราน่าจะได้หมดแล้วนะ
อ่ะไปต่อ ฮึบฮึบฮึบ เราวิ่งเร็วได้เท่านี้หรอ
ได้เท่านี้อ่ะ
เรายังหากุญแจเข้าไปในร้านเขาไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เราเข้าไปแล้วร้านเนี้ยน่ะ
จริงเหรอ
เข้าไปแล้วเป็นเบคอนสโตร์ ตรงนี้น่าจะมีอยู่อ่ะ
เจอยัง
ตามต้นไม้ตามต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องมีอยู่อ่ะ ต้องตามหาแถวเนี้ย แล้วเมื่อกี้เก็บขนมปังเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยมันมีออบบี้ตรงนี้อยู่อ่ะ เนี่ยมีออบบี้ตรงต้นซากุระ
แต่ว่า
เดี๋ยว
พี่เอกสงสัยบ่อน้ำอ่ะ
นี่ไง
นั่นไง
จริงด้วย
<laughs> เข้าไม่ได้อะ
เข้าได้แล้วนี่ไง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเบคอนเหมือนโคลนเหรอ
เออเหมือนสลามเลย
เหมือนเป็นโคลนอ่ะ
melting bacon อยู่ไหนเนี่ยโหเนี่ยเหรอที่เราตามหามาได้เหรอโอ้
ใช่ใช่
อ๋ออยู่อันดับแรกๆเลยนี่ไง
นี่ไง
melting bacon
อันนี้เป็นออบบี้หาทางขึ้น
อ่ะอยู่ไหนอะเนี่ย
ต้องหาทางขึ้นน่ะ
ไหนออบบี้
ข้างบนได้เห็นปะ มันมีออบบี้อยู่
โห
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
เราขึ้นไปยังไงอะ รู้สึกว่าจะมาจากทางนี้พี่ฝน
นี่ป่ะต้องขึ้นต้นอันนี้ไปป่ะ
เนี่ยมันขึ้นจากต้นนี้แหละพี่เอกว่าน่าจะต้องขึ้นจากแถวๆเนี้ย ขึ้นได้ไหมอะไม่ได้อะ
ขึ้นไม่ได้เอานี่ไงขึ้นได้แล้ว
อ๋อปีนอย่างนี้เลยเหรอ
น่าจะใช่
อ้าวแล้วไงต่อ
นี่ไงปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดด
ก็กระโดดอ่ะ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยเลย
เอ้ยเลย
ต้องเอาอันนี้ออกต้องเอาวิ่งออก
ฮึบ มันก็ไม่เลยหรอกเราก็อยากกระโดดไกล ได้แหละ ฮึบ มาแล้วนะทุกคนเอ้ย ชิปล็อกพี่เอกรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดอะด่านเนี้ย พอใช้ชิปล็อกแล้วมันกระโดดแบบเอียงข้างอะ
ต้องค่อยๆกระโดดไปห้ามวิ่งด้วย
ฮึบ เฮ้ยเลยอ่ะโอ้โห ได้ยังอ่ะ
ยังโอ้ โหไปไกลอยู่ว่ะ
เอาไอ้นี่ออกเหรอ
โหมันอันเล็กนิดเดียว
เอาละ ฮึบ
ไอ้โหอะไรอ่ะเมื่อกี้กระโดดไปแล้วไม่ถึงเฉย
ได้ไหม ถึงไหนแล้วเนี่ย
กระโดดไปแล้วตกเฉยเลย
มาแล้วมาแล้วโอ้โหเป็นแท่งๆมาเลยอ่ะ
แท่งเล็กนิดเดียว
เฮ้ย แล้วพี่เอกจะรอดได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้พี่ฝนก็กระโดดไปตกเฉยเลย
ไปทางไหนไปทางนี้อ่ะ ไปทางนี้ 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 เฮ้ยพี่เอกโดนหลอกก็เปล่าเนี่ยมันต้องกระโดดขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่ต้องกระโดดห้ามแบบกระโดดไอ้นี่นะมันต้องไปตามเส้นทางของเขาอ่ะ
กระโดด โอ้ อ้าวโดนหลอกแล้วจริงๆอ่ะถ้าเมื่อกี้พี่เอกใช้ตัววิ่งช่วยมันก็จะไปได้แล้วอ่ะ
ตัววิ่งช่วยน่ะเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่เอกใช้ตัววิ่งช่วยก็น่าจะกระโดดผ่านไปได้เลยนะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน ฟึบ
ใช่มันไกลเหมือนกันนะ
ฟึบเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนเราเสียว
ได้แล้วนี่ไงต้องใช้ตัววิ่งช่วยจริงๆ
ใช่ไหมเราวิ่งช่วยแค่ไหนอะวิ่งช่วยไปเลยหรือว่าวิ่งช่วยขึ้นข้างบน
วิ่งช่วยมาเลยไปเลยไปเลยโอ้โหเส้นมันเล็กแล้วมันก็หล่นน่ะ
เส้นเล็กแล้วก็หล่นเหรอ
เส้นเล็กแล้วมันก็หล่นเฉยเลยตรงเนี้ย
งั้นก็ต้องเอาตัววิ่งออกเอ้าโธ่
โหเราเพื่อนพยายามเก่งมากเลยสูงมากเลยน่ะโอ้ยหล่นโอ
โอ้หล่น้
ห
น่าสงสาร
ล่นกลางอากาศเลยอะ
มีอันที่ง่ายกว่านี้ไหม ฮะ
หล่นกลางอากาศเลยอะออบบี้นี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยพวกเรา
โอ้โห เราจะขึ้นไปดวงจันทร์นั่นได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาไงดีอะ
มีตรงอื่นง่ายๆไหมพี่ฝนบ้านหลังนี้ครบแล้วใช่ไหม
บ้านหลังนี้เราเข้าไปยังอะ
บ้านหลังนี้เข้าไปแล้วแล้วก็อันนี้มีแต่ห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วแหละ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีแล้วแล้วก็เป็นห้องครัว
ไม่มีแล้วก็ออกมา
เหลือตรงไหนอะข้างหลังไม่มีแล้วหรอข้างล่างก็ไม่มีหรอ
ตรงต้นไม้นี่มีเปล่า
พี่เอกว่าต้นไม้อะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโทเฟส
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเร็วๆนี่ไง
อยู่ไหนโทเฟรส โหแอบเนียนเหลือเกิน
แอบเนียนมาก ปึ๊บอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห ยังจะมาเจอออบบี้ซ้อนออบบี้อีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนโดดไปไหนอะ
ไม่ใช่ เราต้องโดดอย่างนี้เหรอ
โดดยังไงอะ
โดดอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อต้องโดดไปไกลๆเงี้ยเหรอ อ๋อเงี้ยเหรออ๋อ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันใช่นี่หล่น
นี่ไงนี่ไงนี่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 
แล้วมันมองไม่เห็นน่ะ
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เห็นนะพี่ฝนเห็นเหรอ
เฮ้ยโอ้โห ไม่รู้พี่ฝนก็ลองสุ่มๆเอาอ่ะคิดว่าถ้าแบบให้เขากระโดดมาแบบเนี้ยต้องเป็นอะไรที่เราแบบมองไม่เห็นแน่นอนเลย
มันไม่เห็นไง
ใช่มันมองไม่เห็น เพื่อนก็รอเราโดดเนี่ย
โอ้มันหล่นตรงนี้เหรอ
นี่อันนี้อันสุดท้ายอันนี้พี่เอกเร็ว พี่เอกโดดได้เปล่า
นี่
เออแล้วก็โดดมาอันนี้
นี่เหรอ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงอ่ะ
นี่แล้วก็อันนี้ได้
นี่เอ้ยหล่นนะมันต้อง
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนเห็นเส้นอะไรบางๆ โอ้
อะไรอ่ะ
ต้องเงยหน้ามองด้วย
โหเกือบสุดเลยเงยหน้ามองหน่อยพี่เอกไม่เห็นมีเส้นอะไรเลย
ตรงนั้นมันไม่มีแต่ตรงนี้มันมีทุกคน
อ๋อเนี่ยเหรอแล้วเนี่ยแล้วนี่กระโดดไปไหนเนี่ย
ใช่ เฮ้ยมันเดินมาได้มันเดินได้ โอ้ต้องเดินอย่างนี้พี่เอกต้องเงยหน้า
เงยหน้าอีกอ่ะ
<laughs> แล้ว เพื่อนก็ไปดิเพื่อน
อ๋องั้นเราก็เดินเอา
เดินเอา เฮ้ยโอ้โหหล่น
เดินยังไงเงยหน้า
ไม่แน่ใจอ่ะพี่เอกต้องลองดูเอาหล่นอีกแล้ว
เราเดินได้ถึงตรงนี้อ๋อมันเป็นสีดำขนานไปกับพื้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันเป็นสีดำ โอ้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอ้าหล่นโถ อะไรกันเนี่ย เอาเลย ไปแล้ว skill กระโดดระดับสูง นี่
มันเป็นสีดำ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 
ปึ๊บโดดเลยไม่ถึง
โดดได้ไหม
ไม่รู้ <laughs> กระโดดมั่วแล้ว
ต้องสุ่มเอาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
โห
ไม่ถึงอ่ะ
ยาก โหอันนี้ต้องวิ่งอ่ะ อันนี้ต้อง
เป็นอะไรที่แบบ
โห
เหนื่อย
หล่น
เหนื่อยใจมาก โดดไม่ถึงอ่ะพี่ฝน
โอ้ my god
โอ้พี่เอกไม่เอาละเหนื่อย
โอ้ยไปแล้วเหรอ
ปวดหัว
โอ้ ไม่ได้อ่ะ
ไปทำอันอื่นดีกว่า
โหน่าเสียดาย
ยังมีตรงอื่นที่เรายังไม่ได้ไปเอาอีกต้องเยอะ
มีตรงอื่นเดี๋ยวเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงโซนใหม่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตรงไหนกัน
นี่พี่ฝนเห็นแล้วนี่โอ้โห นี่ไง ตรงนี้เลยตรงนี้เลย กี่ตัวเนี่ย
ไหน
สี่เหรอ
อันนี้เราเอาไปแล้วเปล่า
นู่นมีตัวสุดท้ายอีก
หรอ
นี่ไงนี่ 10M
อ๋อเอาถึงแล้วเหรอ
<laughs> เก่งมาก
<laughs> ของฟรี
ใช่ตายแล้ว
แล้วทางนู้นเราไปเอามายังอ่ะ
ตรงไหนอะ
ต้นไผ่นั้นเราก็ยังไม่ได้ไปเอาใช่ไหม
ต้นไผ่ก็ยังไม่ได้
แล้วก็มีโรงนานั้นก็ยังไม่ได้ไปเอาเลย
ลงนาไหน
โรงนาข้างหลังสุดนู้นนะ
ลงนาหน้าเหรอ
เออ
ลองไปดูไหมอ่ะโอ้ยนี่ไงออบบี้นี่ไงเพื่อนกำลังโดดขึ้นไป
อือหือ
อันนี้ไม่น่ายากพี่เอก
พี่เอกอยากได้ดวงจันทร์น่ะ
นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเข้ามาเจอเฉยเอา
เอา
<laughs> เข้ามาเจอเฉย
เอากันดื้อๆอย่างนี้เหรอ
อยู่นี่ไงขี้อายอ่ะ
เลขหกนี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เขาขี้อาย
โอ้นี่เอาไว้ทำอะไรพี่ฝน
น่าจะต้องเอาไว้ใส่รหัสอะไรบางอย่างนี่ไงทางขึ้นเจอแล้ว
เหรอ โอ้พี่เอกมาตรงต้นไผ่อะแล้วก็ไม่ได้อะ
นี่ไงมันเป็นออบบี้อ๋อออบบี้เขานี่เบคอนเขากางเต็นท์อยู่
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างบนอ้าวเจอไฟเบคอนด้วย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกอยู่ดีพี่เอกก็เจออีตัวนี้นี่นี่ตัวนี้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 ตัวสีเขียวเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวไหน อยู่ไหนล่ะ หาไม่เจอหาพี่เอกไม่เจออ๋อน่าเหรอ
เนี่ย เออลงมา
เดี๋ยวลงไปเอา
เจอเฉยเลย
ข้างบน ข้างบนเจอนี้ เจอที่เขาอยู่ในเต็นท์แล้วก็อยู่ในกองไฟ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนเนี่ย
มาดิทางนี้มาเร็ว
โหมียันกระดูกไอ้นั่นเลยนะกระดูกไดโนเสาร์นะโอ้โหขอทำเพิ่มต้องเยอะเลยเราไม่ได้เล่น
ใช่ทำเพิ่มเยอะมาก
เราไปเอาข้างล่างที่มันง่ายๆก่อนไม่ได้เหรอ
นี่เร็วมาเร็ว
เฮ้ยทำไมพี่เอกกระโดดขึ้นไม่ได้อะ
นี่ ในกองไฟเร็ว แล้วก็อยู่ในเต็นท์อีก
ในกองไฟเหรอ โอ้
นี่ไงอ๋อมาทัศนศึกษาแคมปิ้ง
แคมปิ้งเหรอแคมปิ้ง
<laughs> ใช่แคมปิ้งเบคอน
แคมปิ้งเบคอน
ตรงนี้มีที่กระโดดอีก อันนี้น่าจะไม่ยากนะ
จริงเหรอ
เอออันนี้ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่
โอ้โอ้เกือบไปเกือบไปแน่
กระโดดได้เลย
พี่เอกเกือบหล่น
กระโดดได้เลยอันนี้ไม่ยากอยู่
หืม จริงอ่ะ
เอออันนี้มาเรื่อยๆเลย
โห
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ถึงไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนแล้ว
มองไม่เห็นสีแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่เหรอ ฮึบ นี่เปล่าขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นทางไหนต่อ
ขึ้นทางนี้แหละ ขึ้นไม่ได้จริงเหรอพี่ฝน
เออพี่ฝนขึ้นไม่ได้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะตันอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องมีทางขึ้นดิ
ขึ้นทางไหนอ่ะ หรือมีทางมุดเข้าไปไหม
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงกระโดดได้แหละ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้ดิ เอาไปไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นมาแล้วก้อนเมฆ
เอาก้อนเมฆเหรอ
ยี่หิว
เอาขึ้นมาได้เฉย
เฮ้ยจะตกไหมเนี่ย
ไม่รู้หวาดหวาดเหมือนกันตกไหม
ไม่ตกทุกคน
<laughs> อ๋อได้คุณก้อนเมฆมาเฉยเลย
โอ้ได้คุณก้อนเมฆมาแล้ว
เดี๋ยวแสดงว่าต้องไป UFO ได้พี่เอก
เบคอนก้อนเมฆสุดเท่
นี่ไงต้องไป UFO ได้นี่ไงนี่ไง
ไหนอะ
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไป UFO แล้ว
เฮ้ยมันเส้นเล็กเกินไปน่ากลัว เอาจริงเหรอ
โอ้ ยหล่นอ้าวหล่นแล้วไม่ลงไปข้างล่างแฮะ
เอาจริงเหรอพี่ฝน
เฮ้ยไปได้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 
วิ่งเลยนะ
เออวิ่งเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเย้
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ฮึบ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 ไต่ทะลุมิติไต่ไต่ทะลุมิติ
มาเลยมาเลยมาเลย นี่เข้า UFO
ได้เฉยเข้า UFO เหรอ
เข้า UFO ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยฉันจะไปดวงจันทร์
ไปมาแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครอ่ะ
เดี๋ยว เราโดนดูด
นี่คนสร้างเหรอ
นี่ไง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 
อะไรอ่ะ
เบคอน UFO
เอเลี่ยนเบคอน
เอเลี่ยน แล้วนี่อีก นี่คนสร้างเหรอ
โอ้ ไม่รู้เอเลี่ยน
มันต้องมีตรงไหนอีกดิ
เอเลี่ยน
นี่มีทางมีทาง
ฉันจะไปกับนาย
นี่มีทางมีทาง มีทางไปไหนไม่รู้
ซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่ทางไปทางเนี้ย
โฮป โฮปคืออะไร
ความหวัง
ความหวัง
ฉันหวังว่า
แล้วจะเจอไหม
อะไรอะไม่รู้ดิ
ไม่เจออะไรเลย
คือเราขึ้นมาแค่นี้เหรอ
นี่เอิร์ธจะไม่กลับบ้านเหรอ
เอิร์ธโลกฉันจะไปที่โลกเหรอ แล้วเราต้องทำอะไรอะ แล้วเบคอนตัวนี้จะเข้าไปเอาไงอะ พี่ฝนเอาเบคอนตัวนี้ไม่ได้อะ
ฮะ สงสัยโดนทดลองแน่นอนเลยอะ
แล้วเราลงไม่ได้เหรอ ต้องเปิดให้ได้เนี่ยถึงจะได้เบคอนตัวนี้ออกมาใช่ไหมล่ะ
อีสเอ้าเนี่ยมันมีคำบอกเราอะ มีคำที่บอกเราแต่ละคำแต่ละคำเขาเอามาปฏิปต่อกันป่ะ
Earth Eat Our Hope โลกคือความหวังของทุกอย่าง
แล้วเข้าไปในนี้ได้ไหม
ว่าแต่ว่าเราเข้าไม่ได้อะ
มันต้องเข้าไปได้ดิ
มันตันแล้วทุกคน
ข้างในมีอะไร ข้างในไม่มีอะไร หรือว่าเราจะต้องกลับไป
กลับไปที่โลกอะเหรอ
ต้องกลับไปที่โลกว่ะ
มีปุ่มอะไรให้กดได้ป่ะเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยสงสัยเราต้องกลับไปที่โลกแล้วล่ะ
เอเลี่ยนเอ๋ย
ไปพวกเรากลับไปที่โลกกันดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ยบาดเจ็บด้วย
พี่ฝนเราไปคอกม้ากัน
ฮะ
คอกม้า
เดี๋ยวไว้คราวหน้ากันดีกว่า
เอาหน้าแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ ไม่รู้ดิ
งะ
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่วันนี้เหนื่อยแล้วหา UFO ได้ใช่ป่ะ แล้วก็ก้อนเมฆใช่ไหม แถมเราไปเจอโทเฟสแต่ว่าเราเก็บมาไม่ได้ได้เยอะเหมือนกันนะวันนี้
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่
อืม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 
วันนี้ไปนอนก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ฮะ <laughs>